Detective Overdose รายการเนิร์ดโคตรของคนชอบเรื่องสืบสวนสอบสวน เล่าเรื่องโดยเบส Kittisak Kongka สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Detective Overdose รายการเนิร์ดโคตรของคนชอบเรื่องสืบสวนสอบสวนนะครับ วันนี้เรามาเล่าเกี่ยวกับคดีการหายตัวไปของผู้ที่มีอิทธิพลสำคัญในเชิงการเมืองบ้างดีกว่านะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปีคริสตศักราช 1975 ในวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับ จิมมี่ ฮอฟฟานะครับ นัดหมายไปพบกับแอนโทนี โปเวนซาโนกับวีโต จีอาคาโลเน่นะครับ ขออภัยนะ ชื่อค่อนข้างจะอ่านยากนิดนึงนะครับ เวลาบ่าย2นะครับ ที่ร้านอาหารที่ชื่อว่า Macus Red Fox นะครับ ที่ตั้งอยู่บริเวณชานเมืองดีทรอยต์นะครับ รัฐมิชิแกนนะครับ วันนั้นเนี่ยโจเซฟีนนะครับภรรยาของจิมมี่เนี่ยได้รับโทรศัพท์จากจิมมี่ในเวลาประมาณบ่าย 2:15 ถึงบ่าย 2:30นะครับที่โทรมาจากโทรศัพท์สาธารณะตรงเสาหน้าร้านฮาร์ดแวร์แห่งหนึ่งนะครับที่อยู่หลังร้านอาหารที่เขาถูกนัดหมายเนี่ยน้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความโกรธนะฮะบ่นกับภรรยาว่าเอ๊ะไม่มีใครมาพบเขาเลยนะครับแล้วเขาจะรีบกลับบ้านแล้วเนี่ยเวลา 4 โมงเย็นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็วางสายไปนะครับหลุยลินโทนะครับนักธุรกิจและสหายคนสนิทของจิมมี่เนี่ยได้รับโทรศัพท์จากจิมมี่เช่นกันนะครับก็โทรมาระบายเรื่องการนัดหมายแต่คนที่นัดเนี่ยกลับมาสายแล้วก็หายไปไหนไม่รู้นะครับจิมมี่เนี่ยต้องรออยู่ที่ร้านอาหารนั้นเนี่ยเป็นเวลานานยืนยันได้จากพยานคนอื่นๆในบริเวณแถบนั้นนั่นเองนะครับพยานในเหตุการณ์คนหนึ่งกล่าวว่าตัวจิมมี่เนี่ยได้เดินทางออกไปพร้อมกับรถยนต์สีน้ำตาลแดงคันหนึ่งโดยพยานบางคนได้อ้างว่าเป็นรถลินคอล์นนะครับแต่บางคนบอกว่าเป็นรถเมอร์คิวรีแต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับนั่นก็คือภาพสุดท้ายที่จิมมี่ฮอฟฟาที่พยานทั้งหลายในบริเวณร้านอาหารเนี่ยได้เห็นเขาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับหลังการหายตัวไปของจิมมี่ฮอฟฟานะครับก็ทำให้โจเซฟีนนะครับถึงกับตกใจมากๆนะครับว่าเอ๊ะสามีเธอหายไปไหนนะครับ 7 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้นแล้วเนี่ยจิมมี่ก็ยังไม่กลับมานะครับทั้งที่โทรมาบอกแล้วนะครับว่าจะรีบกลับนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเมื่อถึงเวลาประมาณสัก 7:20 นะครับหลุยลินโทนะครับก็ได้เดินทางไปที่แมคคัสเรดฟ็อกนะครับที่ตัวของจิมมี่เนี่ยบอกว่ามาพบกับผู้ที่นัดหมายไว้เนี่ยนะครับหลุยลินโทเนี่ยก็เดินทางมาตามหาเพื่อนที่หายตัวไปนะครับก็ไม่พบอะไรอย่างอื่นนะครับนอกจากรถยนต์ของจิมมี่นะครับจอดไว้ในบริเวณลานจอดรถนะครับประตูรถเนี่ยไม่ได้ล็อกนะครับไม่ได้มีวี่แววใดๆอื่นเลยนะครับที่บอกว่าจิมมี่เนี่ยจะยังคงอยู่ที่บริเวณแถวนั้นนะครับส่งผลทำให้เกิดเรื่องราวใหญ่โตไปถึงตำรวจประจำรัฐมิชิแกนนะครับแล้วก็หน่วย FBI ทันทีนะครับว่าชายคนนี้เนี่ยหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับแล้วก็ครอบครัวฮอฟฟ่าเนี่ยต้องการหาความเป็นจริงกับสิ่งนี้นะครับเสนอเงินรางวัลถึง 200,000 ดอลลาร์นะครับซึ่งนะอาจจะเทียบเท่าประมาณ 1,100,000 กว่าดอลลาร์ในขณะนี้นะคือเยอะมากนะครับก็คือเสนอว่าเอ้ยใครตามหาตัวเจอเนี่ยจะให้เงินไปเลยประมาณ 30-40 ล้านบาทนะครับคดีนี้จึงเริ่มต้นสืบสวนขึ้นด้วยเรื่องราวทั้งหมดนี้นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะมาสืบคดีนะคงขอต้องย้อนกลับไปที่ตัวของจิมมี่ฮอฟฟาก่อนว่าเอ๊ะจิมมี่ฮอฟฟาเนี่ยเขาเป็นใครนะครับทำไมเราถึงนำเรื่องราวการหายตัวไปของเขาเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับจิมมี่ฮอฟฟานะครับหรือเจมส์ริดเดิลฮอฟฟานะครับเป็นชายวัย 62 ปีนะครับเขาเป็นผู้นำสหภาพแรงงานภายในสหรัฐอเมริกานะครับโดยตัวเขาเองเนี่ยดำรงตำแหน่งประธานในสหภาพแรงงานที่มีชื่อว่า International Brotherhood of Teamsters นะครับหรือ IBT นั่นเองนะครับซึ่งสหภาพเนี่ยก็หลายๆคนก็พอจะทราบอยู่แล้วว่าสหภาพเนี่ยเป็นการช่วยเหลือแรงงานนะครับให้ได้รับสิทธิตามกฎหมายอย่างครบถ้วนนะครับแล้วก็เรียกร้องสิทธิต่างๆที่ควรจะได้รับนะครับโดย IBT เนี่ยนะครับก็เป็นสหภาพที่เรียกร้องสิทธิให้กับแรงงานที่ประกอบอาชีพขับรถบรรทุกนะครับภายในสหรัฐอเมริกาและแคนาดานั่นเองนะครับโดยที่ตัวจิมมี่เนี่ยเป็นประธานสหภาพของกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ได้เรียกได้ว่าเป็นคนที่ได้รับความชื่นชมมากๆนะครับจากคนกลุ่มนี้นะครับก็หลายๆคนเรียกว่าเขาดังกว่าเอลวิส เพสลีย์ที่อยู่ร่วมยุคเดียวกันกับเขาอีกนะครับด้วยความที่จิมมี่นะครับเข้าไปเป็นบทบาทหลักในการรณรงค์หรือเรียกร้องสิทธิ์ให้กับแรงงานนะครับที่มีเครือข่ายเนี่ยเกี่ยวข้องอยู่เป็นจำนวนมากนะครับดังนั้นเนี่ยจึงทำให้จิมมี่เนี่ยเข้าไปพัวพันกับอำนาจมืดหลายๆอย่างนะครับโดยที่หลีกเลี่ยงได้ยากนะครับเนื่องจากการกระทำหลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องใช้อำนาจที่อยู่นอกกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับในการบีบในการเร่งนะครับในการหรือในการทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับลักษณะของจิมมี่เองนะครับก็จึงเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ดูใสสะอาดขนาดนั้นนะครับเนื่องจากหลายๆครั้งก็มีข่าวว่าเขาเนี่ยเข้าไปพัวพันกับอำนาจมืดไปพัวพันกับแก๊งมาเฟียนะครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีลักษณะโผงผางนะครับไม่มีอารมณ์ขันเลยนะครับไม่เกรงกลัวต่อสิ่งไหนนะครับแล้วก็ทุ่มเทกับงานเป็นอย่างมากนะครับด้วยความมุ่งมั่นในการทำงานของเขาเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เรียกร้องสิทธิ์ที่เห็นผลได้จริงนะครับกับคนที่อยู่ในสหภาพแรงงานเนี่ยนะครับจิมมี่ฮอฟฟาเนี่ยก็เลยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากผู้คนในกลุ่มแรงงานนั้นนะครับแต่โชคชะตาของเขาก็มาพลิกผันนะครับเมื่อในปี 1957 เนี่ยจิมมี่เนี่ยถูกสอบสวนครั้งใหญ่จากคณะกรรมการแมคเคลแลนนะครับจิมมี่เนี่ยถูกตั้งข้อหาว่าพยายามจะติดสินบนผู้ช่วยในคณะกรรมการเฉพาะกิจถึงแม้ว่าเขาจะหลุดพ้นจากข้อกล่าวหามาได้นะครับแต่หายนะของเขาก็ได้หวนกลับมาอีกครั้งนะครับนั่นก็คือในปี 1960 จอห์น เอฟ เคนเนดีได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีนะครับขณะนั้นเนี่ยได้มีการแต่งตั้งอัยการสูงสุดคือโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดีนะครับเป็นน้องชายของประธานาธิบดีนั่นเองนะครับโดยตัวของโรเบิร์ตเนี่ยต้องการจะเอาผิดจิมมี่นะครับในคดีความที่เขาพยายามจะติดสินบนเจ้าหน้าที่ให้ได้นะครับจึงมีการตั้งทีมเฉพาะกิจมาเพื่อทำคดีนี้โดยเฉพาะสุดท้ายเนี่ยนะครับเขาก็ได้รับการตัดสินว่าผิดจริงในปี 1964 นะครับแล้วก็ต้องจำคุกเป็นเวลานานถึง 8 ปีนะครับนอกจากคดีติดสินบนเนี่ยเขาก็ยังโดนคดีอีกหลายๆอย่างนะครับจึงทำให้เขาเนี่ยต้องเข้าไปติดคุกรวมกันแล้วเนี่ยเป็นเวลา 13 ปีนะครับในขณะที่จำคุกเนี่ยเขาได้แต่งตั้งชายที่มีชื่อว่าแฟรงค์ฟิตซิมอนนะครับซึ่งเป็นคนสนิทของจิมมี่เองเนี่ยให้รับตำแหน่งเป็นรักษาการประธานสหภาพนะครับเอาง่ายๆก็คือมีลักษณะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหุ่นเชิดนะครับโดยที่ตัวจิมมี่เนี่ยพยายามจะเป็นคล้ายๆประธานสหภาพเหมือนเดิมนะครับรักษาอำนาจไว้แล้วก็ตั้งคนมาแทนที่นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยตัวแฟรงค์เนี่ยก็ไม่ยอมอยู่ภายใต้อำนาจของจิมมี่นะครับก็เกิดความบาดหมางส่งผลให้จิมมี่เนี่ยก็ลาออกจากสหภาพนี้ในที่สุดนะครับแล้วก็มีการเลือกตั้งประธานคนใหม่แล้วก็หลุดพ้นจากอำนาจของจิมมี่ไปโดยสมบูรณ์นะครับโชคเข้าข้างจิมมี่นะครับเนื่องจากในปีที่ 5 ที่เขาต้องอยู่ในคุกเนี่ยเขาได้รับการลดโทษจากประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันนะครับแล้วได้รับการปล่อยตัวในที่สุดซึ่งเหตุผลที่เป็นทฤษฎีหนึ่งนะครับก็บอกว่าหนึ่งในสาเหตุที่นิกสันได้กลายเป็นประธานาธิบดีในปี 1972 เนี่ยส่วนหนึ่งก็เกิดมาจากการที่สหภาพแรงงาน IBT เนี่ยได้รับรองเขานั่นเองนะครับก็หมายถึงว่ามองว่าตัวจิมมี่เนี่ยก็มีส่วนสนับสนุนในการขึ้นสู่อำนาจของริชาร์ดนิกสันนะครับตัวของริชาร์ดนิกสันเองเนี่ยก็เลยน่าจะเอื้อประโยชน์กลับขึ้นมาให้จิมมี่โดยการปล่อยตัวเขาออกจากคุกนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงทฤษฎีนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเขาก็ได้รับเงื่อนไขจากประธานาธิบดีว่าตัวของจิมมี่เนี่ยไม่สามารถบริหารหรือจัดการองค์กรใดๆได้อีกหลังจากได้รับการลดโทษแล้วนะครับจิมมี่เนี่ยพยายามจะปฏิเสธข้อตกลงนี้นะครับแล้วพยายามจะยื่นฟ้องร้องต่อรัฐบาลนะครับเพื่อยกเว้นเงื่อนไขดังกล่าวนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็จิมมี่ก็แพ้คดีนะครับศาลเนี่ยได้ตัดสินว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยประธานาธิบดีนิกสันเนี่ยทำถูกต้องนะครับก็คือบังคับให้จิมมี่เนี่ยไม่เข้าทำธุรกรรมอะไรเกี่ยวข้องกับสหภาพแรงงานอีกเพื่อป้องกันไม่ให้จิมมี่ฮอฟฟาเนี่ยก่อความผิดพลาดนะครับหรือกระทำการทุจริตขึ้นในอนาคตนะครับสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็เป็นผลร้ายต่อจิมมี่นะครับเพราะว่าจิมมี่เนี่ยก็มีลักษณะเป็นเหมือนนักการเมืองของสหภาพแรงงานนั่นเองนะครับพอไม่สามารถเข้ามาเล่นการเมืองแล้วไม่สามารถเข้ามาทำงานได้แล้วเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะเรียกอำนาจหรือเรียกฐานเสียงกลับมานั่นเองนะครับจิมมี่เนี่ยพยายามจะเรียกอำนาจตัวเองกลับคืนมาในวงการนะครับเขาก็พยายามจะเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับอิทธิพลมาเฟียมากมายนะครับก็คือเอาง่ายๆคือขอความช่วยเหลือจากอำนาจมืดนั่นแหละนะครับจนสุดท้ายนั่นเองนะครับเขาก็ได้ถูกนัดหมายให้มาเจอกับ2คนนะครับที่ชื่อว่าแอนโทนีโปรเวนซาโนกับวีโตจีอาคาโลเน่นะครับชื่อยากจริงนะครับก็ด้วยความคาดหวังว่าเขาจะสามารถกลับคืนสู่อำนาจได้นะครับย้อนกลับเข้ามาสู่การสืบสวนนะครับสิ่งที่สามารถใช้มาเป็นหลักฐานในคดีนี้เป็นอย่างแรกนะครับก็คือรถยนต์ยี่ห้อ Mercury สีน้ำตาลแดงนะครับรถดังกล่าวเนี่ยจอดคาไว้ที่ร้านอาหารนะครับซึ่งเป็นสถานที่สุดท้ายนะครับที่จิมมี่หายตัวไปพอตรวจสอบจริงๆเนี่ยนะครับก็พบว่ารถดังกล่าวเนี่ยเป็นของโจเซฟจีอาคาโลเน่นะครับหรือโจอี้ลูกชายของแอนโทนีซึ่งเป็นพี่ชายของวีโต้นั่นเองนะครับในวันที่ 21 สิงหาคมปีคริสต์ศักราช 1975 เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ใช้สุนัขตำรวจเพื่อระบุกลิ่นจิมมี่ฮอฟฟานะครับผลลัพธ์ก็คือสุนัขตำรวจเนี่ยสามารถระบุกลิ่นของจิมมี่ได้นะครับแล้วยืนยันได้ว่ารถคันนี้มีจิมมี่ขึ้นมาจริงๆนะครับซึ่งรถยนต์ดังกล่าวเนี่ยนะครับถูกใช้โดยชาวโอไบรอันนะครับหรือชักกี้ลูกบุญธรรมของจิมมี่ฮอฟฟานะครับนำรถคันนี้เนี่ยไปส่งปลาในวันเดียวกันก่อนจะนำมาจอดที่นี่นะครับซึ่งในจุดนี้ทำให้ตำรวจและครอบครัวของฮอฟฟาเนี่ยเริ่มสงสัยว่าชักกี้นะครับหรือว่าลูกบุญธรรมของจิมมี่ฮอฟฟาเนี่ยเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของจิมมี่ฮอฟฟาด้วยนะครับตัวชักกี้กับจิมมี่เนี่ยก็มีปัญหากันอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้เนอะแต่ก็ไม่ได้สามารถจะเชื่อมโยงเข้ามาสู่คดีได้อย่างแน่ชัดนะครับและอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ตำรวจพุ่งเป้าไปในการสืบหามากที่สุดนะครับก็คือจิมมี่ฮอฟฟาที่ถูกนัดหมายมาที่ร้านนี้นะครับโดยแอนโทนีโปรเวนซาโนกับวีโตจิอาคาโลเน่นะครับตำรวจเนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่2คนนี้ทันทีนะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องยังไงได้บ้างนะครับทั้ง2คนเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในวงการมาเฟียนะครับแล้วก็ในสหภาพแรงงานด้วยนะครับโดยแอนโทนีโปรเวนซาโนเนี่ยนะครับมีฉายาในวงการมาเฟียว่าโทนี่นะครับจริงๆตัวโทนี่กับจิมมี่เนี่ยมีความสนิทชิดเชื้อกันมากนะครับแต่ก็มาแตกหักในช่วงระยะเวลาที่ถูกจำคุกเนี่ยเองนั่นแหละนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็บังเอิญมาอยู่ในเรือนจำเดียวกันแต่คนละข้อหานะครับตัวของจิมมี่เนี่ยนะครับหลังจากออกจากเรือนจำมาเนี่ยเขาเนี่ยไม่สามารถเข้าสู่ อำนาจของสหภาพแรงงานได้นะครับในขณะที่โทนี่ในขณะนั้นเนี่ยนะครับดำรงตำแหน่งเป็นประธานสหภาพ IBT ที่รัฐนิวเจอร์ซีย์อยู่นะครับก็คือยังมีอำนาจในสหภาพแรงงานอยู่นั่นเองนะครับตัวจิมมี่เนี่ยก็พยายามจะเรียกร้องให้โทนี่ช่วยให้เขาเนี่ยสามารถกลับมาดำรงตำแหน่งประธานสหภาพดังเดิมนะครับแต่โทนี่เนี่ยปฏิเสธไปนะครับแล้วก็ขู่หลายๆอย่างนะครับที่มันเป็นเรื่องรุนแรงนะครับก็หมายถึงว่าขู่ว่าจะใช้ความรุนแรงกับจิมมี่แล้วก็ญาติๆนั่นเองนะครับถ้าจิมมี่เนี่ยยังไม่เลิกเคลื่อนไหวในเรื่องนี้นะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็มีการนัดเจอกันที่ร้านอาหารแห่งนี้นะครับก็จากสายตาคนภายนอกเนี่ยก็คาดว่าจิมมี่กับโทนี่เนี่ยก็อาจจะนัดคุยนะครับเพื่อปรับทัศนคติกันนะครับแล้วก็แก้ไขมุมมองความคิดซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อติดต่อไปยังโทนี่และวีโต้แล้วเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ทราบถึงการนัดหมายดังกล่าวนี้เลยนะครับแล้วก็ทั้งคู่ก็ยังได้อ้างว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เข้าใกล้กับพื้นที่เกิดเหตุเลยนะครับโดยที่โทนี่เนี่ยกำลังสังสรรค์อยู่กับสมาชิกในสหภาพแรงงานนะครับที่รัฐนิวเจอร์ซีย์อยู่นะครับแม้ว่าตัวเจมส์ฮอฟฟาที่เป็นลูกชายแท้ๆของจิมมี่เนี่ยนะครับจะเชื่ออย่างที่สุดเลยนะครับว่าเหตุการณ์การครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการจัดฉากเพื่อสังหารพ่อนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ไม่ได้มี หลักฐานชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่สามารถหาข้อมูลที่จะสามารถมาพิสูจน์ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเรื่องราวเหล่านี้นะครับในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้พยายามสืบสวนไปที่สมาชิกแก๊งมาเฟียจำนวนมากนะครับที่มีความสัมพันธ์กับจิมมี่นะครับทั้งจากการสะกดรอยทั้งการดักฟังนะครับแต่ที่พบเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือสมาชิกทุกคนเนี่ยแทบไม่มีการพูดถึงการหายตัวไปของจิมมี่เลยนะครับแม้จะเป็นช่วงเวลาที่อยู่กันเพียงส่วนตัวก็ตามนะครับเหมือนว่าทุกๆคนเนี่ยหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องนี้นะครับอย่างไรก็ตามในวันที่ 4 ธันวาคมปี 1975 เนี่ยเจ้าหน้าที่ FBI ในเมืองดีทรอยต์ก็ได้นำผู้ต้องสงสัยทั้ง 3 คนที่คาดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับมาสอบปากคำและมาหาข้อมูลนะครับสืบค้นนะครับวิเคราะห์อย่างเข้มงวดนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้หรือไม่สามารถมีหลักฐานเพียงพอที่จะแจ้งจับใครในเหตุการณ์ครั้งนี้ได้นะครับหลังจากที่การหายตัวไปของจิมมี่ฮอฟฟานะครับเกิดขึ้นเนี่ยก็มีคนมากมายนะครับพยายามจะติดต่อเข้ามาว่าเป็นคนสังหารบ้างนะครับเป็นคนนำตัวจิมมี่ไปบ้างรู้เบาะแสในคดีบ้างนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ค้นพบว่าเป็นข้อมูลเท็จนะครับจิมมี่ฮอฟฟาเนี่ยคงสถานะเป็นผู้หายสาบสูญมาเป็นเวลานานนะครับจนกระทั่งวันที่ 30 กรกฎาคม 1982 เนี่ยก็ถูกเปลี่ยนสถานะเป็นผู้เสียชีวิตนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ไม่มีข้อมูลนะครับว่าจิมมี่ฮอฟฟาหายตัวไปไหนนะครับแล้วก็ไม่ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับร่างกายที่หายตัวไปของเขานะครับในปี 2006 นะครับหนังสือพิมพ์ Detroit Free Press นะครับได้เผยแพร่รายงานที่ถูกจัดทำโดยเจ้าหน้าที่ FBI นะครับซึ่งเผยแพร่ในหัวข้อที่มีชื่อว่า Hofeck Memo นะครับภายในรายงานดังกล่าวเนี่ยได้บันทึกสาเหตุที่จิมมี่ต้องหายตัวไปนะครับโดยอ้างว่าเขาเนี่ยน่าจะถูกสังหารจากกลุ่มอาชญากรนะครับที่มองว่าเขาเนี่ยเป็นภัยคุกคามต่อการควบคุมเงินบำนาญของสหภาพแรงงานนะครับเพราะว่าเงินดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นเงินที่มีทรัพย์เป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากนะครับที่ช่วยหนุนให้กลุ่มมาเฟียผิดกฎหมายเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้นะครับแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายนะครับคาดว่าการที่จิมมี่จะพยายามเข้ามาสู่ตำแหน่งประธานอีกครั้งเนี่ยนะครับอาจจะไปสะสางเรื่องที่อยู่ใต้พรมเหล่านี้นะครับและทำให้เหล่าแก๊งมาเฟียเนี่ยไม่พอใจนะครับนอกจากนี้ยังมีรายงานหลักฐานชี้อีกว่าชักกี้ลูกบุญธรรมของจิมมี่นะครับได้ขับรถเมอร์คิวรีสีแดงของโจเซฟหรือว่ารถที่จอดเอาไว้หน้าร้านอาหารนั่นเองนะครับโดยเชื่อกันว่านะครับจิมมี่เนี่ยนะครับก็ถูกนั่งอยู่บนเบาะรถคันนั้นเองนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีรายงานเกี่ยวข้องกับหลักฐานที่เชื่อว่าชักกี้เนี่ยหรือลูกชายของจิมมี่เองเนี่ยจะเป็นคนขับรถที่พาตัวจิมมี่ออกมาด้วยตัวเองนั่นแหละนะครับแต่ก็ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ข้อคิดเห็นนั้นได้นะครับหลักฐานข้อนี้จึงตกไปนะครับและสุดท้ายเนี่ย ร่างกายของจิมมี่นะครับหรือชีวิตของจิมมี่เนี่ยก็ไม่มีใครค้นพบจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเรื่องราวการหายตัวไปของจิมมี่ฮอฟฟาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งใน Talk of the Town นะครับที่สายนักประวัติศาสตร์ด้านอาชญากรรมนะครับหรือคนชอบ True Crime ต่างๆเนี่ยมักจะมีความเห็นตรงกันว่าคดีนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มอาชญากรหรือมาเฟียโดยตรงนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าทำไมยังไม่มีใครต้องโทษจากคดีนี้เลยนะครับเป็นไปได้หรือไม่ว่ากลุ่มมาเฟียที่อุ้มตัวจิมมี่ฮอฟฟาไปเนี่ยยังทรงอิทธิพลจนถึงปัจจุบันนี้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีทฤษฎีต่างๆมากมายนะครับว่าโอเคชักกี้อาจจะเป็นแค่คนขับรถในวันนั้นนะครับอาจจะไม่ได้คิดว่าพ่อเลี้ยงของเขาจะถูกฆ่าก็ได้นะครับรวมไปถึงบางคนก็บอกว่าศพของจิมมี่เนี่ยน่าจะถูกทำลายในโรงเผาขยะนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้นเองนะครับมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับออกมาเล่าเกี่ยวกับการหายตัวไปของจิมมี่ฮอฟฟานะครับหนังสือเล่มนั้นมีชื่อว่า I Heard You Paint House Frank the Irishman Sheeran and the Closing of the Case of the Jimmy Hoffa นะครับซึ่งเป็นหนังสือของชาวแบรนด์ที่ได้เรียบเรียงมาจากการสัมภาษณ์แฟรงค์ชีแรนนะครับหนึ่งในสมาชิกของแก๊งมาเฟียที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับเขาเนี่ยได้อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งคนสนิทกับจิมมี่นะครับแล้วก็ยังสังหารจิมมี่ด้วยมือของตัวเองนะครับในหนังสือนั้นเนี่ยก็มีการพยายามจะเล่าเรื่องราวหลายๆอย่างนะครับซึ่งเป็นการเหมือนเป็นการเล่นตลกของแฟรงค์ที่พยายามจะล้อเลียนว่าเขาเนี่ยได้ฆ่าใครสักคนในบ้านหลังหนึ่งนะครับแล้วก็เก็บกวาดศพให้เรียบร้อยแล้วก็เศษเลือดที่กระเด็นเนี่ยก็มีทาสีกลบนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นเหมือนการเล่าอ้อมๆนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนฆ่าตัวจิมมี่ออฟฟานั่นเองนะครับตัวของเขาตัวแฟรงค์นะครับได้อ้างว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยนะครับตัวเขาได้เดินทางไปพาจิมมี่ไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่นัดหมายกันไว้นะครับโดยมีชักกี้เป็นคนขับรถนะครับแล้วก็มีคนอีกหลายๆคนเข้าร่วมอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะครับที่สถานที่เกิดเหตุเนี่ยแฟรงค์ได้ชักปืนของเขาออกมายิงที่ท้ายทอยจิมมี่ถึง2ครั้งนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเมื่อพิสูจน์หลักฐานย้อนกลับไปแล้วนะครับรอยเลือดที่อยู่ณที่แห่งนั้นนะครับที่แฟรงค์ได้แอบอ้างว่าเป็นที่ที่ใช้ในการสังหารจิมมี่เนี่ยก็ไม่ได้ตรงกับ DNA ของจิมมี่เลยนะครับสุดท้ายหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นเพียงนิยายที่แต่งขึ้นเพื่อมาหาแสงของผู้แต่งเท่านั้นนะครับเรื่องราวของจิมมี่ฮอฟฟาเนี่ยยังปรากฏอยู่ในสื่อบันเทิงหลายครั้งนะครับและสิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้นะครับก็มีการนำไปเสนอเป็นภาพยนตร์นะครับในชื่อเรื่องว่าฮอฟฟาในปี 1995 นะครับตัวแจ็คนิโคลสันเนี่ยมารับบทเป็นจิมมี่ฮอฟฟานั่นเองนะครับหรือจะเป็นภาพยนตร์ในเรื่อง Irishman นะครับซึ่งสร้างมาจาก I Heard You Paint House นะครับของแฟรงค์ชีแรนนั่นเองซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มองว่ามันน่าจะเป็นนิยายนะครับมากกว่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับก็เผยแพร่อยู่ใน Netflix ในปี 2019 นั่นเองนะครับใครสนใจก็สามารถหาข้อมูลตามต่อได้เลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็นำเรื่องของจิมมี่ฮอฟฟา มาเล่าให้ฟังนะครับเพราะเชื่อว่าคดีนี้เนี่ยน่าจะเป็นคดีอีกคดีหนึ่งที่ทำให้เห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้เป็นประเทศสหรัฐอเมริกาที่ดูจะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังมีอำนาจนอกเหนือกฎหมายอีกเป็นจำนวนมากนะครับที่เรายังไม่สามารถเข้าไปแก้ไขได้จนหมดนะครับรวมไปถึงคดีแบบนี้ที่เป็นคดีหายตัวไปที่จริงๆมีการพบรถอยู่ในสถานที่เกิดเหตุนะครับมีทั้งโทรศัพท์นะครับมีทั้ง DNA หรือว่ามีทั้งข้อมูลอยู่เป็นจำนวนมากในสถานที่เกิดเหตุนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อไปพัวพันเกี่ยวกับผู้ที่มีอำนาจอยู่เหนือกฎหมายหรืออยู่นอกกฎหมายเนี่ยอำนาจรัฐก็ตามเข้าไปไม่ถึงนะครับทำให้คดีการหายตัวไปของจิมมี่ฮอฟฟาเนี่ยก็ยังเป็น cold case จนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับหรือว่ากดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับสวัสดีครับ Detective Overdose รายการเนิร์ดโคตรของคนชอบเรื่องสืบสวนสอบสวนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับสวัสดีครับ